คุณผู้ชมคะจากพัทยาไปที่พิษณุโลกกันสักหน่อยค่ะมันมีคนร้ายที่ขโมยรถคุณผู้ชมแล้วก็ขับหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะระยะทางค่อนข้างจะไกลเลยประมาณ50กิโลเมตรค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะคะก็ปฏิบัติการสุดระทึกมากๆคุณผู้ชมไล่ล่าติดตามคนร้ายที่ขับรถหลบหนีมากกว่า50กิโลเมตรเนี่ยนะคะหลังจากที่มีการขโมยรถยนต์ข้ามจังหวัดค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็นำกำลังเข้าไปสกัดจับกุมนะคะแต่คนร้ายกลับฮึดสู้ค่ะมีการใช้มีดนะคะหวังจะแทงเจ้าหน้าที่ตำรวจจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับบาดเจ็บถึง2นายเลยทีเดียวค่ะ มาติดตามเหตุการณ์นี้กันสักหน่อยนะคะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพจากกล้องหน้ารถยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง3กองกำกับการ5กองบังคับการตำรวจทางหลวงจังหวัดพิษณุโลกค่ะซึ่งตอนแรกเนี่ยได้รับแจ้งเหตุรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นปาเจโร่สีขาวขับรถแหกด่านบริเวณจุดตรวจท่างามอำเภอวัดโบสถ์นะคะจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ4นายพร้อมรถตำรวจทางหลวง2คันขับไล่ล่าคนร้ายรายนี้ค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ขับรถไล่ล่าไปถึงบริเวณใกล้เคียงการยูเทิร์นซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นทางยูเทิร์นสี่แยกสกัดน้ำมันตำบลท่าโพ อำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะได้ตัดสินใจขับรถพุ่งชนรถของคนร้ายเสียหลักปีนเกาะกลางถนนช่วงหน้ารถเนี่ยเสียหายพังยับเยินค่ะ ต่อมาพบว่าคนร้ายที่ขับมาคนเดียวทราบชื่อภายหลังก็คือนายกรกฎอายุ31ปีลงมาจากรถแล้วก็ถือมีดพกเดินตรงปรีเข้ามาเลยนะคะจะเข้ามาแทงเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง2นายก็คือดาบตำรวจประทีปมีอุดรผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวง3ได้รับบาดเจ็บที่หน้าท้องซ้าย1แผลขาซ้าย1แผล และจ่าสิบตำรวจพีรวัตรมีศิลารัตน์ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวง1ได้รับบาดเจ็บที่หน้าท้องขวา1แผลแล้วก็ขาซ้าย1แผลคือต้องบอกว่าเขาเนี่ยแทงไปที่ท้องกับที่ขานะคะเหมือนกันทั้ง2นายเลยหลังจากนั้นก็เกิดชุลมุนแย่งอาวุธมีดกันสักพักหนึ่งดาบตำรวจประทีปมีอุดรค่ะจึงตัดสินใจคว้าอาวุธปืน
ครับ
M16 ในรถมายิงระงับเหตุจำนวน2นัด กระสุนเนี่ยไปถูกคนร้ายที่บริเวณหว่างขาแล้วก็มือข้างขวาจนนายกรกฎเนี่ยสิ้นฤทธิ์นะคะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ในที่สุดส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ2นายเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิปราสาทบุญสถานได้เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลพิษณุโลกล่าสุดขณะนี้อาการเจ้าหน้าที่ตำรวจปลอดภัยแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์สุดระทึกมากๆที่คนร้ายขโมยรถนะคะแล้วก็ขับแหกด่านตรวจก็คือหนีการตรวจนะคะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็ขับรถไล่ล่าติดตามซึ่งคนร้ายก็ไม่ยอมนะก็ยังคงขับหนีไปเรื่อยๆระยะทางเนี่ยมากกว่า50 กิโลเมตรก็คือข้ามจังหวัดไปเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นพอมาถึงจุดเกิดเหตุคือต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตัดสินใจ ที่จะระงับเหตุนะคะสำหรับคนร้ายรายนี้ก็เลยต้องขับรถเข้าไปนะคะเรียกได้ว่าตัดสินใจพุ่งชนรถของคนร้ายเลยทีเดียวทำให้รถคนร้ายเนี่ยเสียหลักแบบนี้คุณผู้ชมโอ้โหด้านหน้านี่พังยับเยินนะแล้วก็ไปชนบริเวณเกาะกลางถนนนั่นเองค่ะ นายพัชรพงษ์ณรงค์ชัยอายุ 46 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของรถที่ถูกขโมยมาเนี่ยนะคะก็ตามมาดูที่เกิดเหตุแล้วก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยบอกว่ารถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นปาเจโร่สีขาวเนี่ยเป็นรถฝากขายเต็นท์คนร้ายเนี่ยคือทำทีมาขอดูแล้วก็ขอทดลองขับด้วยมีการแบบ test drive นะคะ
ครับ
test drive แต่ไม่ใช่มือหนึ่งนะเป็นรถที่เขาฝากขายที่เต็นท์คนร้ายก็คือเหมือนตั้งใจจะมาซื้อขอดูก่อนขอลองขับหน่อยนะคะโดยนั่งกับพนักงานขายนะคะซึ่งพนักงานขายเนี่ยก็คือนั่งในรถด้วยแล้วก็นั่งไปกัน2คนเมื่อทดลองขับรถเสร็จจนเป็นที่พอใจแล้วจึงจะทำสัญญาซื้อขายแต่พอกลับมาถึงเต็นท์รถแล้วค่ะพนักงานก็ลงจากรถคนร้ายก็เร่งเครื่องขับหลบหนีไปในทันทีและไปแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งแต่ก็ไม่จ่ายเงินอีก
ครับ ครับ
ไปเติมน้ำมันแล้วก็ไม่จ่ายเงินคือขับหนีค่ะไปเติมฟรีเฉยๆอย่างนั้นคุณอั้น
ครับ
ก่อนที่ทางเต็นท์รถจะมีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการวิทยุสกัดจับนะคะ จนกระทั่งหนีเข้ามาในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะก่อนที่จะมาจนมุมแล้วก็ได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บไป2นายนะคะสุดท้ายคนร้ายก็โดนยิงไปดังกล่าวนั่นเองค่ะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
อันนี้โดนอะไรพี่ทิพย์
โดนมีดครับ
โดนมีดอันนี้ก็คือต่อสู้กับคนร้าย ไปไงมาไงครับพี่ทิพย์ไปคันนี้
รับแจ้งจากอุตรดิตถ์ ให้สกัดจับรถลักกันมา เขาแหกด่านที่สพ.วัดโบสถ์ ที่ท่างามแล้วก็มาแหกที่หน้าป้อมทางหลวงที่บ้านป่า
ครับตอนนั้นเราปฏิบัติหน้าที่อยู่
ครับ
เลยออกมาเลยใช่ไหมครับพี่
ครับสกัดมาหลายคันแล้วก็หนีไปทางวังทองแล้วก็วกกลับเข้ามาทางนี้ต่อ ถึงนี้ปุ๊บตำรวจก็ปิดถนนใช้รถทางหลวง5363ปิดแต่เขาหักชนตำรวจตอนนี้นำส่งโรงพยาบาลแล้วคน
อืม
ครับเจ็บ
เขามากี่คนนะครับพี่ทิพย์
เขามาคนเดียวครับ
คนเดียวตำรวจมีเราบาดเจ็บคนเดียวครับพี่
สองคนครับ
สองคน
ครับน้องไปโรงพยาบาลคนนึงแล้ว
เป็นเยอะไหมครับพี่คนนึง
ยังน่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับ
โดนตรงไหนครับเนี่ย
ลำตัวแล้วก็โดนแทงเหมือนผมนี่แหละ
พี่ทิพย์นี่กี่แผลครับเนี่ย